สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Aksorn on Learn วันนี้กลับมาพบกับครูออฟอีกเช่นเคยนะครับสำหรับคาบนี้จะเป็นการสรุปและทำแบบฝึกหัดเรื่องคำราชาศัพท์ ขอให้ทุกคนเปิดหนังสือแบบฝึกหัดไปที่หน้า 82 ครับ ข้อ 1 นะครับ โจทย์บอกว่าเขียนความหมายของคำราชาศัพท์ที่พิมพ์ตัวหนาจากคำประพันธ์ที่กำหนดให้นะครับ ข้อ 1 บอกว่ายอกรขึ้นเหนือสิโรเพศน้อมเกตบังคมประนมไหว้ กรหมายถึงอะไรครับ กรหมายถึง มือ หรือแขนก็ได้นะครับ ต่อมาข้อ 2 ไรทั้งภูษาพทมทรง ใบไม้จะรององค์ก็ไม่มี องค์ มีความหมายว่าตัวนั่นเองครับ ข้อ 3 นะครับ รับขวัญจุมพิษแล้วพิษพัก ดวงจักษุพ่อเฉลิมศรี คำว่าพัก หมายถึง หน้านั่นเองครับ ข้อ 4 นะครับ จึงมีพระราชบัญชา ถามพระยาพิเภกยักษ์ศรี พระราชบัญชา หมายถึง คำสั่งนั่นเองครับ ข้อ 5 นะครับ ได้ฟังบัญชาพระภูวนัย บังคมไหว้แล้วทูลกิจจา คำว่าทูล หมายถึง บอกครับ ข้อ 6 นะครับ ฉัตรนี้ของท้าวธาดาพรหมเป็นบรมอัยกายักษี คำว่าอัยกา หมายถึง ปู่ หรือตาก็ได้ครับ ข้อ 7 ไปถวายธรรมรงค์อลงกาในเบื้องบาทาพระเทวี คำว่าธรรมรงค์หมายถึง แหวนนั่นเองครับ และข้อ 8 นะครับได้ฟังลูกพระสุริยาผ่านฟ้าจึงทอดพระเนตรไปคำว่าทอดพระเนตรหมายถึง มองนั่นเองครับ หรืออาจจะหมายถึงดูก็ได้ครับ ต่อมาที่แบบฝึกหัดข้อ 2 นะครับ โจทย์บอกว่าให้เขียนคำราชาศัพท์ที่ใช้กับพระมหากษัตริย์และพระบรมวงศานุวงศ์จากคำสามัญที่กำหนดมาให้นะครับข้อ 1 จดหมาย นะครับคำราชาศัพท์ของจดหมายที่ใช้สำหรับพระมหากษัตริย์และพระบรมวงศานุวงศ์เนี่ย เราจะใช้คำว่า พระราชหัตถเลขานะครับ พระ ราชหัตถเลขา ข้อ 2 ฝันนะครับจำได้ไหมครับ ฝันให้ใช้ว่าทรงพระสุบิน ข้อ 3 ขี่ม้า จำได้ไหมครับที่เราเรียนเรื่องกริยาราชาศัพท์ไปขี่ม้าก็ใช้ว่าทรงม้า ข้อ 4 นะครับคำสั่ง ถ้าเป็นคำสั่งของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยเราจะใช้คำว่า พระบรมราชโองการนะครับ พระบรมราชโองการ แต่ถ้าเป็นคำสั่งโดยทั่วไปที่สามารถใช้ได้กับทั้ง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพระบรมวงศานุวงศ์เนี่ยก็จะใช้คำว่าพระราชดำรัสสั่ง นะครับ จริงๆคำราชาศัพท์ของคำว่าคำสั่งเนี่ยมีอีกหลายคำนะครับขึ้นอยู่กับว่าเป็นคำสั่งของพระองค์ใดถ้าเป็นคำสั่งของสมเด็จพระบรมราชินีเนี่ยก็จะมีคำใช้เฉพาะเลยใช้ว่าพระราชสวนีนะครับถ้าเป็นคำสั่งของสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเนี่ยก็จะมีคำใช้เฉพาะว่าพระราชบัณฑูรนะครับแต่ระดับชั้นป.6 เนี่ยให้เรารู้จัก2คำนี้ไว้ก็เพียงพอแล้วครับ ข้อ 5 นะครับคำว่าเพื่อนราชาศัพท์ของคำว่าเพื่อน ใช้ว่า พระสหายครับ ต่อมาข้อ 6 นะครับพูดราชาศัพท์ของคำว่าพูด ก็สามารถใช้ได้2คำนะครับใช้คำว่าตรัสก็ได้ครับ หรือมีพระราชดำรัสก็ได้ครับ ต่อมาข้อ 7 นะครับกางเกงใช้ว่า พระ สนับเพลาครับ พระสนับเพลา ข้อ 8 นะครับแม่ใช้ว่า พระชนนี หรือ พระมารดาก็ได้ครับ ข้อ 9 นะครับน้ำดื่มใช้ว่า พระสุธารสครับ แต่ถ้าเป็นน้ำชาเนี่ยก็ให้เติมต่อท้ายไปนะครับเป็นพระสุธารสชา นะครับ ข้อ 10 หลังครับหลังที่หมายถึงอวัยวะเนี่ยนะครับให้ใช้ว่าพระปริศดางครับ อาจจะสะกดยากนิดนึงนะครับ พระปริศดางหรือใช้ว่าพระขนองก็ได้ครับ คำนี้ก็จะสะกดง่ายกว่า นะครับ มือใช้ว่าพระหัตถ์นั่นเองครับ สุดท้ายข้อ 12 เขียนหนังสือนะครับใช้ว่า ทรงพระอักษรครับ เรียบร้อยนะครับ12 ข้อ แบบฝึกหัดข้อ 3 นะครับโจทย์บอกว่าให้เติมคำที่กำหนดลงในช่องว่างให้ได้ใจความนะครับแล้วเขาก็ให้คำมานะครับในกรอบสีเทา แบบฝึกหัดนี้เนี่ยเดี๋ยวครูอ๊อฟจะทำให้ดูเป็นตัวอย่างสัก2ข้อ นะครับเรามาเริ่มกันเลยนะครับข้อ 1 บอกว่าอดิศรถวายจุดๆแด่พระสงฆ์นะครับคิดว่าอดิศรควรจะถวายอะไรแด่พระสงฆ์ดี ถวายโบสถ์ไหมครับถวายโบสถ์ไม่ได้เนาะดูไม่เข้านะครับ ข้อนี้เนี่ยคำที่นำมาเติมแล้วได้ใจความมากที่สุด ก็คือคำว่า ปัจจัยนั่นเองครับ นะครับ ปัจจัยเนี่ยตามศัพท์มันแปลว่าเครื่องยังชีพนะครับแต่โดยที่คนทั่วไปเข้าใจโดยปริยายแล้วเนี่ยจะหมายถึงเงินตรานะครับ ข้อ 2 คุณยายตื่นแต่เช้าเพื่อเตรียมทำกับข้าวสำหรับ อะไรดีครับ คำที่เหมาะสมที่สุดที่จะเติมในข้อ 2 ก็คือคำว่า ตักบาตรนั่นเองครับ ครบ 2 ข้อแล้วนะครับเดี๋ยวให้นักเรียนหยุดคลิปนะครับแล้วลองทำข้อที่เหลือนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาเฉลยกันนะครับ โอเคครับทุกคนทำเสร็จหมดแล้วใช่ไหมครับมาเรามาเฉลยกันนะครับข้อ 3 หนูเล็กจะไปงานจุดๆพี่ชายของเธอที่วัดเอ๊ะงานอะไรที่เกี่ยวกับพี่ชายนะครับ ก็ข้อนี้ต้องเป็นคำว่าอุปสมบทนั่นเองครับ อุปสมบทเป็นการบวชเป็นพระสงฆ์นะครับแต่ถ้าบวชเป็นสามเณรใช้คำว่าอะไรนะครับที่เราเรียนกันไป ใช้คำว่าบรรพชานะครับโอเคข้อ 4 มานิต จุดๆเครื่องไทยธรรมถวายแด่พระสงฆ์ข้อนี้คำที่เหมาะสมที่จะมาเติมในข้อนี้ก็คือคำว่าประเคนนั่นเองครับ ประเคนก็คือการยกถวายนะครับ ถ้าเป็นผู้ชายเนี่ยเราสามารถยกประเคน กับมือพระสงฆ์ได้เลยแต่ถ้าเป็นผู้หญิงนะครับเราจะต้อง ประเคนผ่านผ้าทอดนะครับคือพระสงฆ์ท่านจะวางผ้าทอดไว้แล้วเราก็ประเคนของวางไว้บนผ้านะครับจะไม่สามารถประเคน กับมือพระสงฆ์ได้โดยตรงเหมือนกับผู้ชายนะครับ ข้อ 5 นักเรียนทุกคนกล่าวคำ พร้อมๆกัน คำอะไรดีครับ ข้อ 5 ก็ต้องเป็นคำอาราธนาศีลนะครับ เคยกล่าวไหมครับอาราธนาศีล ที่ขึ้นต้นว่ามยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณถายะนั่นแหละครับเป็นคำอาราธนาศีล5นะครับ ข้อ 6 การลาออกจากการเป็นพระสงฆ์ ก็ต้องใช้คำว่าลาสิกขานะครับ ข้อ 7 ครูใหญ่ จุดๆพระสงฆ์มาสอนวิชาพระพุทธศาสนาข้อนี้ก็ต้องเป็น นิมนต์นะครับ ที่แปลว่าเชิญนั่นเอง ข้อ 8 พระสงฆ์จุดๆอยู่ที่วัดช่วงเข้าพรรษานะครับข้อนี้ก็ต้องเติมจำวัดนั่นเองครับ ก็คือในช่วงเข้าพรรษานะครับตามพระวินัยก็จะระบุไว้ว่าพระสงฆ์เนี่ยจะต้อง นอนค้างแรมที่วัดเท่านั้นนะครับ ข้อ 9 หลวงปู่ จุดๆเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลนะครับก็ควรจะต้องเป็นคำว่าอาพาธซึ่งหมายถึงป่วย นะครับข้อ 10 คุณแม่พาน้องไปไหว้พระใน อะไรดีครับ ระหว่างในกุฏิหรือในโบสถ์ <laughs> ข้อนี้นะครับก็ควรจะต้องเป็นในโบสถ์ถูกไหมครับ ในโบสถ์ นะครับ ข้อ 11 จุดๆมีเมตตาต่อลูกศิษย์วัดทุกๆคน นะครับก็ต้องเติมคำว่า เจ้าอาวาสนั่นเองครับ นะครับข้อ 12 หลวงตาปุ่นอาศัยอยู่ที่กุฏิท้ายวัด เก่งมากครับ 13 นะครับพระสงฆ์ ภัตตาหารเพลก็ต้องเป็นฉันนะครับที่แปลว่ากินนั่นเอง หลวงลุงนั่งเทศมหาชาติบน ธรรมาสน์ครับ หมายถึงที่นั่งสำหรับแสดงธรรม สำหรับพระสงฆ์นะครับ และสุดท้ายข้อ 15 พระธุดงค์ปัก กลดครับ กลดก็คือเป็นร่มขนาดใหญ่มีด้ามจับนะครับ เราไปกันที่ข้อ 4 นะครับข้อนี้เดี๋ยวทำไปพร้อมกันเลยก็ได้ครับก็คือให้เขียนคำสุภาพจากคำที่กำหนดนะครับส่วนประโยคเนี่ยนักเรียนก็ไปแต่งเอาเองนะครับเดี๋ยวครูจะขอเฉลยแค่คำสุภาพนะครับข้อ 1 วัวคำสุภาพคืออะไรครับข้อนี้ง่ายมากก็คือคำว่าโคเก่งมาก นะครับ ข้อ 2 คำสุภาพของคำว่าหมาแน่นอนคำว่าสุนัขครับ ข้อ 3 คำสุภาพของกะปิคืออะไรนะครับจำได้เปล่า เยื่อเคย นะครับข้อ 4 ฟักทองก็คือฟักเหลือง นะครับข้อ 5 ปลาช่อนก็คือปลาหางนั่นเองครับ ครับต่อมานะครับให้นักเรียนเปิดมาที่แบบฝึกหัดหน้า 89 เลยครับแบบฝึกหัดข้อ 2 นะครับข้อนี้เนี่ยเขาบอกว่าให้เขียนคำราชาศัพท์นะครับที่ใช้กับพระมหากษัตริย์พระบรมวงศานุวงศ์แล้วก็คำที่ใช้สำหรับพระสงฆ์รวมคำสุภาพรวมมิตรอยู่ในข้อเดียวกันเลยนะครับ เดี๋ยวครูออฟนะครับจะทำให้ดูเป็นตัวอย่าง 1 ข้อนะครับอันนี้ทำเป็นตัวอย่างให้ดูแค่ 1 ข้อนะครับแล้วที่เหลือเนี่ยเดี๋ยวจะให้นักเรียนทำเองนะครับ เรามาดูข้อแรกนะครับกิน นะครับถ้าเป็น ราชาศัพท์ที่ใช้กับพระมหากษัตริย์เนี่ยก็ต้องใช้ว่าเสวยครับ ถ้าเป็นพระสงฆ์ล่ะครับก็ต้องใช้ว่าฉัน ถ้าเป็นสุภาพชนนะครับก็ต้องใช้ว่ารับประทานครับ เดี๋ยวให้นักเรียนหยุดคลิปนะครับแล้วทำข้อที่เหลือให้เสร็จนะครับแล้วเดี๋ยว จะมาเฉลยนะครับ
ย่อให้นักเรียนดูด้วยครับ
ทำกันเสร็จแล้วใช่ไหมครับ มาดูข้อ 2 นะครับที่นั่งนะครับถ้าเป็นคำราชาศัพท์ที่ใช้สำหรับพระมหากษัตริย์นะครับก็ต้องใช้ว่าพระที่นั่งนะครับ พระที่นั่งเนี่ยนอกจากจะหมายถึงอาคารที่ประทับแล้วเนี่ยก็ยังหมายถึงที่นั่ง ได้ด้วยนะครับ สำหรับคำที่ใช้สำหรับพระสงฆ์นะครับ ที่นั่งของพระสงฆ์เราเรียกว่าอาสนะนั่นเองครับ ส่วน ที่นั่งสำหรับสุภาพชนก็คือที่นั่งนั่นแหละครับ ที่อยู่อาศัยนะครับ ถ้าเป็นที่อยู่อาศัยของพระมหากษัตริย์ก็ต้องใช้ว่าพระราชวังนะครับ ที่อยู่อาศัยของพระสงฆ์ก็ใช้ว่ากุฏิครับ นะครับ ที่อยู่อาศัยของสุภาพชนก็ บ้านครับ ยารักษาโรคนะครับ ถ้าเป็นคำราชาศัพท์ที่ใช้สำหรับพระมหากษัตริย์ก็คือพระโอสถนั่นเองครับ ถ้าเป็น คำที่ใช้ สำหรับพระสงฆ์ก็คือ คิลานเภสัชครับ ใครตอบถูกเก่งมากเลยนะครับคำนี้ สุภาพชนก็คือ ยารักษาโรคนั่นแหละครับ หรือยาเฉยๆก็ได้นะครับ ไม่สบายครับ สำหรับพระมหากษัตริย์ก็ใช้ว่าทรงพระประชวรครับ ถ้าพระสงฆ์ไม่สบายก็ต้องใช้ว่า อาพาธครับ สุภาพชนก็ใช้คำว่าป่วยครับ เหมือนกับที่เราใช้กัน ทั่วๆไปนะครับ ครับก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการสรุปแล้วก็ทำแบบฝึกหัดเรื่องคำราชาศัพท์นะครับสำหรับวันนี้ก็เอาไว้แต่เพียงเท่านี้ไว้เจอกันคาบหน้าสวัสดีครับ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education